พ่อพักเสียงให้หน่อย
พักไม่เป็น
โอ้ยก็พูดตามที่เห็นนะพ่อ
อันนี้คือถุงเซเว่น และเอาถุงเซเว่นมาทำไม
ก็จะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเซเว่นไง อ่ะ พักต่อ
อันนี้วิธีสองคู่ ลงฝั่งสีขาวก่อนหกหกหกมาแล้ว โอ้ยังดียังเหลือนิดนึง ทาทาทาตบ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  ตบหน้าตัวเอง โอ้ยแกะไม่ออก แล้วทาฝั่งสีส้ม ไปกันต่อ แล้วอันนี้เรียกว่าอะไร
โอ้ยพ่อทำเลือก primer ลงก่อนแต่งหน้าโอ้ยไม่รู้เลย
ทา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 ให้ทั่วหน้า เกียเกียเกียต่อไปก็ลงหลอดสีม่วงๆ แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้ลาชีเซเว่นพ่อไปอยู่ไหนมาเนี่ย
แต้มแต้มทาทาเกียเกีย ยัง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 ไม่หมด ไปกันต่อ แล้วซองนี้คืออะไร
อันนี้เป็นรองพื้น
แล้วเอารองพื้นมาแต้มแต้มแต้มให้ทั่วหน้า แล้วก็ตบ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 หน้าตัวเองต่อไป ต่อมาก็เป็นการเขียนคิ้วอันทรงพลัง ขีดขีดเขียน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 แล้วก็ขีด อ้าว แล้วอันนี้คืออะไร ที่เขียนขอบตาใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคน แล้วก็ทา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 ต่อไป ทาจนกว่าจะสวย ไม่สวยทาใหม่ อ้าว แล้วทำอะไรต่อล่ะ รอดู
อันนี้ทา glitter
เขียนขอบตา ขีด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 เขียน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 แล้วก็ขีดขีด แล้วทาไม่ได้ ให้ลบแล้วเขียนใหม่ แล้วมาดัดขนตากันต่อ ไม่งอนเราไม่เลิก แล้วมาปัดหน้ากัน ปัดใต้ตาก่อน ปัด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  ปัดจมูก ปัดปัดถูถู
เขาเรียกปัดไม่ใช่ถู
แล้วอันนี้เรียกอะไรที่ปัดขนตาใช่ไหมทุกคน แล้วเพิ่มความดำให้กับขนตา ถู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 รูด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 ถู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 ปัดปัดต่อไป ไม่เป็นไร เวลายังเหลือ แล้วมาถูคิ้วกันบ้าง
ถูคิวก็มา
เขี่ยสองข้างไปเลย ข้างเดียวไม่พอ แล้วมาทาปากกันต่อ ทาทาทา ทาทาถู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 ทาทา ทาจนกว่าจะแดง หลังจากที่แต่งหน้ามา ก็กินเวลาไปสามถึงสี่ชั่วโมง คนรอยังไหว หลังจากที่รออยู่นาน เสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง สวยไหม ก็วาสนาผู้ใด เนาะ
โอ้ยเครียด